ไม่อยากได้หยัง
เพิ่นเบิ่งมือเพิ่น
ไม่อยากกินหยัง
อยากกินหยังอยากได้หยัง
อยากกินเหล้า
ไปสิไปเอาเหล้ามาให้
เราแน่เราก็บ่ได้เอามาแล้วเรา
ไปสิไปซื้อ
คุณผู้ชมนะครับสวัสดี แฟนๆช่องขุมทรัพย์พญานาคทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมาสรุปตัวเลขนะครับมาดูตัวเลขนะครับ ที่หลักกิโลวันนี้วันพระนะครับ คุณผู้ชมนะครับ วันนี้วันพระนะครับ เรามาดูตัวเลขนะครับ ว่าเลขวันพระจะเป็นเลขเด็ดตัวไหนอะไรยังไงนะครับ เรามาดูกันครับคุณผู้ชมครับ ดูแล้วอย่าลืมกดแชร์ไปไลค์ให้ด้วยเด้อเนี่ยเป็นกำลังใจกันนะครับ
เขาคือตอบหมดตอบค้า
ไม่เราเขาบ่ กูเขาบ่ เดี๋ยว
เป็นหยังคือสิให้เถี่ย
ระวังรถด้วยข้างหลังครับ ต้องระวังรถด้วยจ้ะ เป็นอย่างนอ
เป็นหยัง
เป็นมาบ่ กูเขา
คนเขามาหาบ่ครับคนเขา
กูเขาจะกินหนังบ่เนี่ย
หิวเหล้า
โอ้หิวเรา
แม่เอาเหล้ามา
ครับผม
นี่เราบ่
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
วิญญาณ สิ่งที่หลักกิโลนะครับเข้ายายนะครับ
อาจจะมีสิงอยู่ที่หลักกิโลเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับ
เขาเจ้าถือเลขหลายเขาเจ้าว่ามาให้ กินบ่ มันมีตัวมาให้กินเลย
โอ้
เจ้าถือหลายคนอยู่
เรามาดูนะครับ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ผีหลักกิโลน่าจะสิง นะครับ
แม่น
แม่นนะ
ถามเพิ่นนะครับเพิ่นอยากได้หยังเพิ่นอยากกินหยังครับ
อยากได้หยัง
ถามเลยถามเลย
อยากได้อีหยัง
ได้อีหยังพอ
อยาก
ไม่อยากได้หยัง
เพิ่นเบิ่งมือเพิ่น
ไม่อยากกินหยัง
อยากกินหยังอยากได้หยัง
อยากกินเหล้า
ไปสิไปเอาเหล้ามาให้
เราก็บ่ได้เอามาแล้วเรา
ไปสิไปซื้อเหล้า
เบิ่งมือเด้อ
ผู้คนที่ตั้งถือหลาย
ให้ถูกก่อนเด้อค่อยเอามาให้เนาะได้บ่ เลขหยังเลขหยัง
0550
05บ่0550ดูมือครับคุณผู้ชมดูมือนะฮะ
บอกเด้อบอก
บอกเด้อนะ0550 0550หรือเปล่า ทำมือนะครับคุณผู้ชมดูมือฮะ
ฝั่งนั้นระวังรถนะครับ
ทำมันรถเด้อครับ
บอกเพิ่นจะทันเลย
เนี่ย
เบิ่งเอาสิมือเพิ่นเบิ่งมือเพิ่น
เอาตอนนั้นไผไม่เหล่ามาให้เพิ่นเด้อ
เออมีไปได้มีเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อเหล้ากันหน่อยเด้อ บอกตรงๆเด้อเดี๋ยวจะเอามาให้ดอก
05 05
05เนาะ
ที่มือนะครับผม
ดูที่มือนะครับผู้ชมดูที่มือเนาะ
ที่มือนะครับ
คนขี้คอยลุกจัง
ครับอาจจะเป็นวิญญาณ ที่
เดียวบอก
ร่างของยายนะครับ
ขอไปเมิดแหละ
ตัวเดียว 05
บ่มีสามตัวเนี่ยบ่
สามตัวมีบ่พอ
บ่มี
ก็อยากได้ยังอีก
สองตัว
คุณบอกสองตัว
เดี๋ยวเรามาเถอะสิเราเอามาเป็นนั่งพุ่นละ
เอาอย่างอีกจังสิบอกตัวหนึงน่ะ
บ่ เอายังอีกบ่พอ
แชร์นะครับแชร์เยอะๆนะครับ เพราะว่า เพื่อให้โชคมีลาภในกันครับ
ไม่
แค่เลย
พี่เจอแล้ว
แค่เลยเด้อ
50นะครับ
แค่รถเด้อรถ
ระวังรถนะครับ
เออ สามโตบ่มีบ่พอสามโตบ่มีบ่
ครับผม การรับชมนะครับ
ใครสิไปซื้อ
เด้อนะครับคุณผู้ชม นะครับนะ50นะครับคุณผู้ชมนะครับ
อยากกินเหล้านะครับผม
คือเก่าเลขคือเก่าเลยฮะ
สังเกตดูที่มือนะครับ
สังเกตดูที่มือนะครับ
คุณยายนะครับ
เขายอมหับก็เดียบลง
อะไรช่วยแชร์กันด้วยนะครับภาพช็อตเด็ดถ่ายทอดสดนะครับสดๆจากหลักกิโลนะครับ สดๆจากหลักกิโล วิญญาณหลักกิโลเข้าสิงนะครับวิญญาณหลักกิโลเข้าสิง ผู้ที่มาแล้วก็อยากกินเหล้านะครับเราก็เป็นแนวทางนะครับต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแล้วก็ทำมือ5นิ้วนะครับแล้วกำมือน่าจะเป็น50หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้นะครับถ้าออกร่างออกเนี่ยจะดู เลขอายุด้วยนะครับ
สตาร์ทเอาเรื่องสตาร์ทมือบ่ติด ถ้าก่อนพอเอ้ยเพิ่นไปซื้อให้อยู่ เพิ่นไปซื้อให้อยู่
ไปซื้อเนาะ
ไปซื้อให้อยู่
750กับ96โอ้เลข ตรงกับเลขครูคำแซนนะครับคุณผู้ชมเนาะ เมื่อยเนาะเดี๋ยวค่อยเอามานั่นให้
ระวังไฟตกใส่เจ้าของ
ของเจ้าไหนก็เล่าอันนี้เราหลง
ครับในขณะนั้น ออกแล้วบอก อ๋อ อ่ะ คุณยายโอ้ยเหนื่อยนะครับเหนื่อย
ลุกได้แล้ววันนี้ลุกได้แล้ว
ลุกได้แล้วบ่
ลุกแล้ว
คุณยายมาแต่ไส นะ
คุณยายครับขอถามหน่อยครับเมื่อสักครู่นี้เกิดอะไรขึ้น คุณยายรู้ตัวไหมครับ ไม่รู้ตัวเลย เมื่อกี้คุณยายชูมืออะไรรู้สึกตัวไหมครับ
ไม่ได้ชูไม่ได้ชู
ไม่ได้ชู เมื่อสักครู่นี้คุณยายทำอะไรก่อนหน้านั้น ไม่ได้ทำอะไรเลย คุณยายมาจากไหนครับ
จากสุวรรณภูมิ
จากสุวรรณภูมิมากี่คน
4-5 คน
คุณยายมาทำอะไรครับที่นี่ เหนื่อยไหมครับ
ยายเหนื่อย ยายเหนื่อยครับ
มันเมียอยู่มั้งค่ะ
เมื่อยอยู่เนาะคุณยายเหนื่อยจ้ะ ยายพักผ่อน ยังงงอยู่ ยายไม่รู้ตัว
เมื่อกี้ใครอยู่ใกล้ยาย
มาจากก็ยายจ้ะ
เมื่อสักครู่นี้ คุณยายเกิดอาการอะไร
70เลยจะเลยจะอ้วก
จะอ้วกเลยจะอ้วกใช่ไหมครับ จากนั้นคุณยายไป
แกก็นั่งลงเลย
นั่งลงเลยนั่งตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ร้อยเอ็ดเนาะ
เราเหนื่อย
ไปก็ให้ โดนแล้วสิไปก็นี่
จ้ะ
ขันไปขันนี่อันนี้แน่
เพิ่นเคยเป็นอย่างนี้บ่ครับเนี่ย คนเคยเข้าบ่อยไหมครับแบบนี้
บ่บ่อยจ้ะ
ไม่อ๋อ
บ่ได้ออกไปไสอยู่แต่บ้าน
อยู่แต่บ้าน อายุเพิ่นเท่าไหร่อายุเพิ่นเนี่ย อายุเรา
กินจ้ะ
บ่กิน
อ๋อไม่เคยกินเหล้าเลยบ่
บ่เหล้าเนาะ
อ๋อเหล้า
กินเหล้า
มื้อนี้คิดจังไดเนาะจังมานี่หลักกิโลน่ะจ้ะเนาะ
ขับรถผ่านเห็นเพิ่นจอดหลายๆก็เลยมาจ้ะ
อ๋อก็เลยลง ลงแล้วยายมีอาการแบบนี้เมื่อกี้เนาะ
เคยกินเหล้า
เคยกินเหล้าเคยกินเหล้าจักเทื่อ
อืม
ยายอายุจักปีแล้วเนาะจ้ะยาย
61
61โอ้อายุ61
61
ยาย61ปี
เศร้าเมื่อยแล้วบ่จ้ะยายเศร้าแล้วบ่
บ่เมื่อยเท่าไหร่
อ๋อ
แต่ว่าเมื่อกี้บ่ฮู้โตเลยบ่จ้ะ บ่ฮู้โตเลยเนาะ
จ้ะ
ลาอยู่ที่หยังบ่ ร้อยเอ็ด สุวรรณภูมิร้อยเอ็ด เนาะ
เราตั้งใจมาปีเลยบ่
บ่ขับรถผ่าน
เขารถผ่านเหรอ
คนหลายๆนะเขาเจ้าว่าคนหลายๆก็เลยลง
มาเบิ่ง
จ้ะ
ยายจะไปไหนครับ ตอนแรก
บ้านญาติ
บ้านญาติ
อ๋อมาบ้านญาติ
อ๋อพอเจอเห็นคนเยอะๆก็จอดรถมาดู
ว่าเขาทำอะไรกันอย่างนี้เนาะ ก็เลยลงมาก็เลย เป็นเหมือนที่เห็นเนาะเมื่อกี้เนาะยาย ยายก็อายุ61 ปีเนาะ
คุณยายเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม ไม่รู้เลย
โอเค
ลาบโหด
โตด้วยนะ
พอจะให้ข้อมูลที่มันได้ ไม่ต้องเนาะขอบคุณมากครับ
เพื่อนจ้ายาย
โชคดีเด้อจ้ะจ้าจ้า ครับ มันได้เลขแล้วบ่เนี่ยจ้ะสวัสดีจ้า ผมสวัสดีครับอันนี้ก็ สนมวาไรตี้นะครับครับ
เอาเลย
สบายดีแล้วเนาะ
สบายดีแหละครับ
กันครับ ครับมาเยอะมากนะครับคุณผู้ชม เลขหลักกิโลงวดนี้นะ มาเยอะจริงๆคุณผู้ชมนะครับ
ไอ้เพื่อนได้เลขตัวไหนล่ะ
อายุเพิ่น61นะเมื่อกี้
61 ปี
61 ปี
เดี๋ยวถามสัมภาษณ์
อายุ61
โอ้มาเจอพอดีเลย
ของยังอยู่ครบเลย ของยังอยู่ครบ
ของครบนะเนาะ
ไอ้สด
โอ้ยอย่ามาถามสดๆอีกโอ้ย
เพิ่นซื้อหยังล่ะครับได้บอกซื้อเพิ่นบ่ครับเพิ่นซื้อเพิ่นบ่ล่ะ
นะครับ นะ สองอ๋อ22อ่ะ
เป็นวิญญาณที่สิง
เอาโลโก้หันออกได้ไหมทีโลโก้ได้ไหม โลโก้นั่น
ได้เอามาให้แล้วนะครับ
โลโก้ นู่นเอาโลโก้ เอาโลโก้ออกนะ เอาลบก็ได้หรือเอาออกก็ได้
ไม่ได้เอาออก
เอา
จะเอาออกไอ้มัน
เอาออกหมายถึง
เอาเข้า
เอาออกที่ออกก็ได้
ใน เอาข้างในน่ะก็ได้
หันเข้ากันใน
อะไร
อ่ะคุณผู้ชมนะครับ วันนี้มา จริงนะ
เพิ่นให้50
เป็นให้50เมื่อกี้นี้ 0นะครับ
550เนี่ย แล้วมาแต่ไส 50ตัวนี้บ่มี
ครับคุณผู้ชมนะครับอ่ะ เรามาดู50หมดเกลี้ยง เนี่ย
หมดเกลี้ยงเลยจ้ะ
เกลี้ยงแผงเลย50เกลี้ยงแผงเลย
จ้ะ
คุณยายที่ปู่เข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะ ก็ชี้50เหมือนกันนะ เกลี้ยงเลย
งวดที่แล้วยายถูกไหมครับ งวดที่แล้วงวด71ถูกไหมครับ
ยายบ่ได้มาผู้มา
พวกมา
ถูกมาก
ยายบ่เคยมา บอกเขาว่านก็มีนาง
อ๋อ
เขาได้เท่าไหร่เขาเอาดังมาล่ำ
แต่ก็ผ่อนเขาลำถึก มอมึงในหยังโทรศัพท์
เออนั่นดี
เขาอื่นหยังนั่น
บอกเขาได้ไม่หยัง
ก็ไปบ่หลายก็ว่าวัดถึงแล้วจะมาล่ำให้เพิ่นเบิ่งก็มาล่ำ ล่ำวันใดเก็บแม่นอยู่ เหลือแต่ลำบวงสรวง
ครับคุณผู้ชมนะ
แปลว่าอะไรทีนี้50แล้วเขียนใส่กระดาษเลยใช่ไหมครับ นี่ครับ50ขอบคุณมากครับ
โอเคครับคุณผู้ชมนะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมมากนะ